เอ้ามึงไปเปิดทำไมอะ ไอ้เหี้ยเขาก็บอกอยู่ว่าอย่าทำ โอ้ยควายเอ้ยมึงเห็นใจกูบ้างสิ โอ้โหแม่งเปิดได้ทุกบานเลยนี่กูจำไม่ได้เลยกูเข้าบานไหนมาบ้างเนี่ย นี่ไง อ๋อไม่ต้องอย่าดับอย่าดับ แล้วกูจะมองเห็นอะไรไหมเล่า มือบอลจริงๆเลย ตัวเบ้อเร่อเลย หากคุณยังอยู่ที่นี่จงถอยกลับไปก่อนที่มันจะสายเกินไป โอเคเขาเตือนแล้วไอสัตว์หาทางออกเถอะ โอ้ ก็แค่โครงกระดูก ตกใจไปใหญ่ ไม่มีแล้ว ถ้าเดินมาก็อีกเรื่อง โอ้โห ก็แค่โครงกระดูก ถ้าเดินมาก็อีกเรื่องหนึ่ง